กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในรายการเกื้อทีวีอยู่กับผมเกื้อนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Agar.io นะครับ หรือว่าเป็นเกมแดกจุดนั่นเอง ก็เพลเลยนะครับ โอเค ก็เกมนี้ไม่ยากนะครับ ก็แดกจุดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวเราจะโตเราก็ไปแดกคนอื่น เราก็แดกไปเรื่อยๆนะ ก็วิธีเล่นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อุ้ย <coughs> โอเค ชื่อมันอาจจะไม่มงคลนะ โอเค อ่า ชื่อจะรู้จักแล้วกันครับ โอเค ชื่อนี้ก็ผมเรียกได้ว่าผมใช้มาเยอะแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เป็นชื่อไทยนะครับ เกมนี้ อ้าว โดนแดกหมดเลย อ๋อ ไม่เป็นไร อ๋อ ก็ตัวโตให้เยอะๆนะ ก็ นี่ก็จะเอาจริงเลยนะครับ เฮ้ย ตาเฟเฟ่ อย่า อย่ามากินพวกเดียวกัน เฮ้ย ตา อย่า เออ สตรีม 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 นั่นแหละ อร่อย เอ้ย เอ้ย กิน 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 โอ้ย โอ้ย ไอ้มูน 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 สัตว์ สัตว์ ไอ้สัตว์ เอา ไอ้สัตว์ ไอ้โง่ เออ เฮ้ย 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 อะไร เล่นอะไรกันสัตว์ เฮ้ย กูแจมด้วย เฮ้ย อย่ามาแดกคนไทยสัตว์ เพื่อนกู เพื่อนกู ไอ้มูน ไอ้ดาวอังคาร ไอ้ดาวอังคาร เอ้ย ใช่วะ เอ้ย ช่างแม่ง อุ้ย กูคนไทยเว้ย โอเค มาสเตอร์จ็อบ มิสเตอร์นี่ว่ะ อ๋อ ชิบหาย อุ้ย อากาแพนเน็ต อย่าแยกร่างนะ thank you ไอ้งู ไอ้สเน็ก ไหนไหนไหน ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ตั้งสติก่อนครับ อย่าเพิ่งโลภมากครับ โลภมากมักลาภหายครับ โอเคครับ ตั้งสติก่อนครับ อากา อากาแพนเน็ต อย่ามาไล่กู ไอ้กา มึงอย่าแยกนะ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไม่ยอมนะครับ เราจะแก้แค้นอากาแพเน็ตนะครับ โอ้ แก้แค้นไม่ได้ว่ะ อุ้ย โอ้ย ไอ้เคป แม่ง ชื่อ ชื่ออะไรดีวะ ชื่อเกลือแล้วกัน แม่งเอ้ย เอ้ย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 ไอ้จัมโบ้ ไอ้จัม จัมโบ้ จัมโบ้ แดกก่อน แดก ลอย เบรก ไป เรื่อยๆครับ โอ้โอ้แลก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  โอ้ย ก็ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ก็เครื่องกากนะครับ โอเค นี่ครับ เครื่องกาก อู้เดี๋ยว อ๋อ แม่ง โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็ เออ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามผมมาครับ ก็ ขอบคุณนะครับว่า เออ ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ